สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามมื้อแลงอยู่เถียงไร่เถียงนาพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วฝนสิตกอีกแล้ว ช่วงนี้เขาก็ออกแล้วออกสิเต็มทุ่งแล้ว ไก่ก็ขังไว้พี่น้องจ๋า อย่ามันลงไปกินข้าว ไก่ก็หลายร้อยอยู่ประมาณ ฮอดสองร้อยผู้ประจักษ์ อันนั้นที่ค้างไว้อันนี้ที่เหลือมันออกยังพันได้จับใส่อยู่
น้ำเขามาเดี๋ยว
อันนี้สิแม่น
ฟ้องเขาแล้วไหม
ตะนางขังไก่พี่น้องอย่ามันบิน
ฟ้องเขา มาห้ามป้องเขาฟ้องเขา คอยไล่เขา
มันบ่เข้าดอกคันบ่จับเข้า
บ่เกลือ
มื้อแลงพุ่นจังจับเข้า
เกลือมานี่มันกับเขาพี่ดอกมันนั่น
ฟ้องเขาห้าม
มันก็นำเขาออกมา
เกลือเข้าเป็ดเข้าไก่มื้อละ
ไม่ใช่อันนั้นเลย
สี่กะละมังพี่น้อง
นี่นี่นี่แหละ
ยับออกคำแต่หันน้ำเข้ามา
ตอนเช้าสองกะละมังไก่กะละมังหนึ่งเป็ดกะละมังหนึ่ง ยังมื้อแลงกะ
จับออกไก่นะถ้ามึงเข้าดัง
เกลืออีก
ฟ้องเขาไหม
สองกะละมัง
จับออกจับเข้ามาแกนเข้ามาพี่
โอ้ของแม่งานสักชะ
มันบ่เข้าดอกมันหนีเบิดแหละ
มามาลาดตัวนี้
จับออกไปมันยัน
มาใกล้ผู้นะให้เขา ฟ้องเขาวันนี้ น่ะนะเอาเขา เอาใกล้ผู้ตัวนี้
จับออกแต่หันนั้น
เพราะ
มันบ่เข้ามื้อแลงจะจับเข้า
มันบ่ขึ้นนะ
มันเข้าอยู่บ่ทำ
ยามมื้อแลงก็ขึ้นนอนต้นไม้ สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
แผนกเลี้ยงไก่ บ่ขังบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเข้า มันติดทุ่งนา เพราะฉะนั้นเข้าแล้วมันจ้องลงมาเบิดดึงลงมาเบิด
ตัวนี้ ตัวนี้ นางสามสี่ผู้เด้อ
อย่ามองลูกอย่ามอง
มันเข้าแล้วชม
ทำเอาคุณละ นี่มีแล้วมา
อันนี้จะเป็นคอกเป็ดของอำมาลาพี่น้องจ๋า ขังไว้ตารางเถียงเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝน เป็ดน้อยก็หั้งก็ได้ลูกวางมือสองมือนี่ เพิ่นขังไว้ใส่ละเป็ดน้อยเพิ่นน่ะ เดี๋ยวตากฝนตายอีก มีแต่เป็ดรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ก็บ่หลาย เพิ่นขายนำ มาเมยมาตีกับคอย ตีกับประคำกับแพ้กับประคำ เฮ้บ
<laughs> เอา
แน่
เอา
แน่ แน่ จะเสียข้างใดทำ
ตุ๊กเก๋
ไอ้ยะ
<laughs> หับลูกบ่ได้
น้องทำเป็นมือกล้อง เฮ้บ เฮ้ยจั่ว เฮ้ย จัดจัดจั่ว
เอี้ย
เฮ้ย ชอบชอบ
เอา
นับทำจะแต้มละ
จักละเฮาบ่ได้นับ
เขาได้แปดแต้ม
เอานับนับนับ
สี่สองสองสอง
ไพ่สี่ไพ่สอง
สองสองไหม
เอา
อารมณ์
มันลมพัดฝนกับสิตกพอฝน นับนับ ผู้ใดแพ้กะ
สอง
ออกไป นี่แน่ ได้เฉยได้เฉย
สอง
นับทำนับ
สามสอง
สามสอง
เมื่อกี้ได้สามไม่ได้สอง
สี่สองนะครับ
สามสอง
นี่
อึ๊บ
นี่
สามสาม
เอาซ้ำกันแล้วบอ
เออ
โอ้ย มาหาเล่นเด็กน้อยไปหาเห็ดอยู่เห็ดกิน
เอา
มันข้าวมันมืดแล้ว
อาชะ โอเคครับ
มา จัดการมันนะ
ขึ้นได้หรือบ่
วับ
บ่าวมีกับอัมมาลาตีแบด
ย่า แน่ เอามาล่าตายครับ
หนึ่งชุนเมื่อกี้นี่ยังอัมมาลาชน
นับครับ
น้องพามเป็นกรรมการ หนึ่งชุน สอง
เฮ้ย
เอา สองสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
จะเสียหายไหมครับอำมาลาหรือเบาบี
บ่าวหมี
อายา
หนึ่งหนึ่ง
ยา เฮ้ย เฮ้ย มันล้ม
หนึ่งหนึ่ง
มันล้ม
ช้างหนึ่ง ผู้ได้ได้ซองค่ะ อำมาลา
วับ
นี่แน่
วับ อ้าว โอ้ยออกเลยมึงนี่
แย่ อำมาลาชาม
อีมีดำออกไปไว้ มึงไม่ต้องมาเสียไป
หนึ่งสาม หนึ่งสามหนึ่งสาม
เฮ้ย โอ้ยอย่าโค้งจะพัง
หนึ่งสามหนึ่งสาม
โอ้ยป้าเมื่อยแล้ว
ไพ่หนึ่งไพ่สาม
อำมาลาได้หนึ่งกินได้สามเอา
ป้าเมื่อยแล้ว
ว้าย
อำมาลาได้สามกินได้หนึ่ง
ใส่ป้าเด้
เอา
ป้าเมื่อยแล้ว ป้าเฒ่าเฮ้ย
ตีบัตรได้จะสิล่ม
แล้วเข่าแห้งผมเลยตีไปแล้วจะชิลม นี่แน่ ตักง่ายตักง่ายยังทำ โอเคไหม พี่น้องเกิดปรากฏการณ์สะท้อนแสง ทั้งๆที่มืดฟ้ามืดฝนอยู่แต่ว่ามันสะท้อนครึ่งหนึ่ง
แม่เจ้าค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีค่ะ นั่งกินลมชมวิวค่ะบรรยากาศดี ดี
แต่ว่ามืดฟ้ามืดฝนคิดว่าคืนนี้คือสิฝนตกแฮง
แม่เจ้าค่ะ ตะเวนงามแท้งามว่า ปรากฏการณ์น้ำสิท่วมประจักษ์
มันมืดอีหลีเด้พี่น้องแต่เบิ่งในกล้องสิบ่มืดนี่นี่ มันมืดแล้วมันสะท้อนแสง
อ่ะมาลองเพลงป้าลุงฟัง เพลงเออไป
แม่ ยามมันเกิดใหม่นะ
เนี่ยเนี่ยสีทองเอาไปขายรถ บ่เห็นบ่ สวัสดีอะไรเนาะ สวัสดีค่ะฉันอำมาลากากีราชนีแห่งท้องทุ่งนาอยู่กับฉันมีแต่ความเฮฮาอยู่ด้วยกันไม่จ้าฮากับอำมาลากากีลองแห้ง
ฉัน
ฉันสวยแล้วก็
แล้วก็รวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีบีบีมีตุ๊กตาบาย
เอาสุดท้ายเอาสุดท้าย
ไม่มีอะไรจะเด็ก
เอา
เออหรือเธอบ่หูจังว่าเขาคือคนหังของเฮามาแต่โดนเธอ ก็จังหน้าด้านหน้าทน แอบเซนแอบคอ คอเบิ่งเอียงกัน
ตบมือข้างเดียวสิดังตี แฟนเธอบ่มีใจ ก็ฉันเล่นปฏิเสธไปก็เท่านั้น ก็จบสำนั้น
แต่ที่เขาบอกว่าเขาสุด เอ้าที่อมรา
หยัง
แต่เขาบอกว่า
เอา
แต่บอกว่าว่าเขาโสด อยู่ในโหมด แฟนตายไปหลายวันแต่เธอสิให้ฉันเฮ็ดจังได้
แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
บ้า ฉันเลิกบ่ได้ก็คนมัน หักหมดใจ ไปแล้ว
ความหักความที่มีสองคนเท่านั้นเธอกับเราที่หักกันฉันยอมบ่ได้
และสิให้ป้าเฮ็ดแนวใด ก็เมื่อป้าหักไปแล้ว
หัวใจ
สำนี้
ศีลข้อสาม
สินก็โอ้เมียหลวงกับเมียหลวงจากใดเมียหลวง
เอาที่เฮา
โอ้
เมียน้อย
ย
ข้อ
นั่งเด้
ยังสับสนอยู่
สามเคยท่องอยู่บ่หลายจะอยู่บ่เดียนเขาแตกหัก
และฉันที่หัก
เอา จบไว้แท้
<laughs>
เอา
จบ
อำมาลาลอกในประเท่าไอ้น้องทำซ้ำ
ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่หลายจะอยู่บ่เดียนเขาแตกหักอยากขอแค่สันได้หัง
จำไม่ได้ซ้ำ อืม
บ่แค่อีหยังทางนั้น
อืม
จบแล้ว
โตให้เอามาละ
อำมาลาลอกบ่ได้ก็เลยต่อให้อำมาลา
บ่ได้ค่ะสมองสมองที่ไปไปแล้วค่ะอย่ามาถามเรื่องของเรื่องเพลงเนื้อนั่นเนื้อนี่ค่ะเสียยังก็มีแต่สดๆค่ะฉันไม่ได้คิดล่วงหน้านะคะ เออฉันสมองฉันจำยังไม่ได้ค่ะพี่น้อง
เธอหรือเธอบ่ฮู้จักว่าเขาคือคนหังของเฮามาแต่โดน เธอคือจังหน้าด้านหน้าทน แอบเส้น แอบคอ ขอเบิ่งอีหยังกันตบมือข้างเดียวสิดังตี ถ้าแฟนเด้อบ่มีใจ ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไปก็จบสำนั้น แต่ที่เขาบอกว่าเขาสุด อยู่ในโหมดไว้ตายไปหลายวัน แล้วเธอสิให้ฉันเฮ็ดจังได้ แต่ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความเฮาควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอก็พอสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังได้ก็หัวใจ มันนั่งติดคอสามก้อยทั้งอยู่บ่หลายใจอยู่บ่เทียนเขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หังโอเคอีหยัง ทางนั้น
อีหยังร้องเพลงกล่อมหมา บ่จนว่าหมาหลับ เฮ้อ ร้องเพลงกล่อมหมาจนว่าหมาหลับพี่น้องเอ้ย นั่นเด้ มันตื่นแล้วเด้นะร้องเพลงกล่อมมันอีกให้มันนอน
เธอเธอเธอบ่ฮู้
เอาร้องแต่เพลงเก่านี่นะ
เออ
สายลมน่ะเด้
พี่น้องจ้าบรรยากาศยามแลงฮะกำลังเตรียมกับข้าวได้ยังคุณยายมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวได้ยัง
สบายดีพี่น้อง เขาเก็บเห็ดพอมาขูดเห็ดพอ
สบายดีพี่น้องกำลังเฮ็ดกิน
เฮ็ดพอยามนี่ก็ยังออกอยู่
ออกเลยเลยหังบุพอหลาย
จักสิกินหยังดอกพี่น้องมีหมูกับกบ
สบายดีป้าลุง
ว่าสิทอดหมูพี่น้อง
นี่
ซอยแล้ว
กบ
กบกับเพิ่นเพราะว่าบ่อยากกินแต่กบป่นอ้อมกิน
กบ
อิ่มอ้อม
มื้อเช้านี่ก็ต้มป่น
ของเข็มติดค่ะ
ขอจบบรรยากาศในเพียงเท่านี้พี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงวัชกูสุคนไปแล
สบายด้
ว
สีบายดีสบายด
สบายดีเดี๋ยวเตรียมอาหารีแลงก่อนพี่น้องจ๋า
กินข้าวแลง